เอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราตรวจสอบเริ่มจากเรื่องราวของสภาวะอากาศก่อนเมื่อเช้าถ้าเกิดว่าใครตื่นเช้าเนี่ยท่านผู้ชมครับคงจะมีโอกาสได้เห็นว่าท้องฟ้ามันมืดไปหมดเลยมันมัวไปหมดเลยนะครับอันดับแรกเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของ ฝุ่นหรืออันดับต่อมาอาจจะเป็นเรื่องราวของฟ้าฝนก็ได้นะครับ แต่ข้อมูลที่ยืนยันได้เนี่ยต้องเป็นข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้มีการรายงาน สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน PM ไม่เกิน 2.5 ไมครอนหรือที่เราเรียกกันเป็นภาษาอังกฤษตัวย่อ ว่า PM 2.5 นะครับเป็นการรายงานโดยสถานีตรวจคุณภาพอากาศของกรุงเทพมหานครประจำวันพุธที่ 21 มกราคมเวลา 7 โมงเช้า ค่าเฉลี่ยตลอด 24 ชั่วโมง วัดได้ 20.3 ถึง 48.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งถือว่าเกินมาตรฐานอยู่ในระดับสีส้ม เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับมาตรฐานนั้นจะอยู่ที่ไม่เกิน 37.5 โดยมือพื้นที่ 2 พื้นที่ด้วยกันนะครับประกอบไปด้วย 1 คือเขตปทุมวันบริเวณหน้าห้างสามย่านมิตรทาวน์ มีค่าวัดได้อยู่ที่ 48.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อีกจุดหนึ่งคือที่เขตลาดกระบังบริเวณหน้าโรงพยาบาลนคราภิบาลนะครับมีสามารถวัดได้ 39.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรดัชนีคุณภาพอากาศของสถานีตรวจวัดของกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับคุณภาพอากาศปานกลาง จะมีค่าฝุ่นเฉลี่ยอยู่ที่ 29.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คำแนะนำด้านสุขภาพนะครับถ้าเกิดว่าคุณภาพอากาศอยู่ในระดับสีส้มอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ ก็จะมีทั้งเขตปทุมวันกับเขตลาดกระบังนะครับส่วนสีเขียวไม่น่ากังวลแล้วก็ สีเหลืองก็กังวลพอสมควรนะครับมีทั้งเขตจตุจักรเขตคลองสามวาเขตบางรักอะไรทำนองนี้ ถ้าจะให้ดีเนี่ยท่านผู้ชมครับ มีคำแนะนำบอกว่าประชาชนทั่วไปควรจะใช้อุปกรณ์ในการป้องกันตนเองนะครับอย่างเช่นหน้ากากป้องกัน PM 2.5 ใช้ทุกครั้ง ที่จำเป็นต้องออกนอกตัวอาคารนะครับและควรจะจำกัดระยะเวลาในการทำกิจกรรมหรือว่าการออกกำลังกายกลางแจ้ง ที่ใช้ แรงมากควรสังเกตอาการผิดปกติอย่างเช่นมีอาการไอมีอาการหายใจลำบากหรือว่ามีอาการระคายเคืองตาเป็นต้นนะครับ ส่วนประชาชนกลุ่มเสี่ยงควรจะต้องใช้อุปกรณ์ในการป้องกันตนเองอย่างเช่นหน้ากากป้องกัน PM 2.5 ใช้ทุกครั้งนั่นแหละครับที่ต้องออกนอกอาคารแล้วก็เลี่ยงการทำกิจกรรมหรือว่าการออกกำลังกายกลางแจ้งซึ่งจำเป็นต้องใช้แรง ค่อนข้างมากให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ถ้าหากว่ามีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ทันทีนะครับ ปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องของการคาดการณ์แนวโน้มสภาวะอากาศที่จะส่งผลกระทบต่อ PM 2.5 โดย ทางอุตุนิยมวิทยาระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 มกราคมก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับการระบายอากาศจะอยู่ในเกณฑ์อ่อนขณะที่ชั้นบรรยากาศใกล้ผิวพื้นจะมีลักษณะค่อนข้างปิดโดยพื้นที่บริเวณกรุงเทพมหานครตอนล่าง ท่านผู้ชมดูนะครับตอนล่างของกทมซึ่งอยู่ใกล้ทะเลนะครับจะได้รับอิทธิพลจากลมใต้ก็คือลมจากอ่าวไทยแล้วก็มีโอกาสจะเกิดฝนตก ส่วนวันที่ 23 ถึง 24 การระบายอากาศจะอยู่ในเกณฑ์ดีครับมีลมแรงจึงคาดว่าความเข้มข้นของฝุ่นละอองจะมีแนวโน้มลดลงไปและวันนี้มีหมอกในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยบางแห่งตกลงเมื่อเช้าก็เป็นหมอกนะครับไม่ใช่ PM 2.5 จากการตรวจสอบข้อมูลจุดความร้อนหรือว่า hotspot ตรวจสอบผ่านดาวเทียมจากหน่วยงานของ NASA เนี่ยไม่พบว่ามีจุดความร้อนที่ดาวเทียมตรวจพบค่าความร้อนสูงผิดปกติจากค่าความร้อนบนผิวโลกบริเวณพื้นที่กทมแต่อย่างใดนะครับดังนั้นจะขอแนะนำให้ประชาชนก่อนจะออกจากบ้านควรจะมีการตรวจสอบคุณภาพอากาศก่อนทุกครั้งสามารถตรวจสอบผ่านทางแอปพลิเคชัน Air BKK ก็ได้หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ www.airbkk.com Facebook ก็สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร FB Facebook กองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงสำนักสิ่งแวดล้อมหรือจะเป็น Facebook ของกรุงเทพมหานครแล้วก็ Line Alert หากประชาชนพบเห็นแหล่งกำเนิดมลพิษสามารถแจ้งเบาะแสผ่านทาง Traffy Fondue นะครับสามารถแจ้งได้ทันทีหรือว่าอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่เรารู้จักกันเป็นของกรมควบคุมมลพิษนะครับก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Air 4 Thai นั่นเองนะครับ AIR แล้วก็ตามด้วยเลข 4 แล้วก็ตามด้วย TH นะครับ นี่เป็นสถานการณ์ของ ลักษณะอากาศ วันนี้มีเพจของอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook เป็นลักษณะของการตั้งคำถามแล้วก็การตอบคำถามไปในตัว คำถามแรกถามว่าอย่างนี้ครับเรียนอาจารย์ที่เคารพ ผมมีข้อสงสัยเช่นเดียวกับนักวิ่งท่านนี้โดยเฉพาะสวนลุมพินี ค่าของตัววัดกับสถานีวัดจะต่างกันอย่างชัดเจนเราควรจะเชื่อตัวเลขไหนคะ ขอบคุณค่ะ คำตอบจากอาจารย์เจษฎาบอกว่าอย่างนี้นะครับ ปกติเราจะเชื่อเครื่องวัดที่มีอยู่ที่มือเรามากกว่าเพราะว่ามันเรียลไทม์ครับแต่ต้องระวังด้วยว่าถ้าในวันที่มีความชื้นสูงเหมือนอย่างในภาพ เครื่องมันจะวัดหยดน้ำในอากาศทำให้ค่าที่ได้เนี่ยสูงเกินกว่าความเป็นจริงตามไปด้วย ส่วนเครื่องวัดตามสถานีวัดมักจะไม่เรียลไทม์แต่เป็นค่าย้อนหลังประมาณ1ชั่วโมง แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเครื่องวัดแต่ละรุ่นด้วยเช่นเดียวกัน นี่นะครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าของกทมตัวเลขเอากล้อง Morning ออกนิดนึงนะฮะจะได้เห็นตัวเลข ของกทมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เอากล้อง Morning ออกนิดนึง เห็นไหมฮะกล้อง Morning เอาออกนิดนึงนะตัวเลขอยู่ที่ 25.7 ท่านผู้ชมครับแต่ที่วัดได้จริงๆมันอยู่ที่ 50 ต่างกันเท่าตัวท่านผู้ชมครับต่างกันเท่าตัวเพราะฉะนั้นก็เอาที่มันติดใกล้ตัวจะดีกว่าแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเราอย่าเสี่ยงดีกว่าไม่อย่างนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บตามมาก็ได้ซึ่งไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง